สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับมีหัวล้านลูกหลานชาวนา อากาศดีคักมื้อนี้ทางฮอลแลนด์ มาส่งข่าวพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง โควิดซุมเจ้า ทางนี้โอ้พี่น้อง แย่ แย่จั่งใดติ ไปไสบ่ได้ อากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าก็ไปไสบ่ได้แหมจ้ะ ย้านเนาะ ย้านไปติดไปหยัง คนก็ตายหลายพี่น้อง อย่าให้บอกตัวเลขเถาะ ก็บ่ได้แตกต่าง เด็กน้อยพากันเล่นทางนอก คือหมดซุประเทศล่ะพี่น้อง คือกันจ้ะ ก็มีบางหน่วยงานที่เปิดให้บริการตำรวจ ไปสนอกสนีอิหยังซี้พี่น้อง ร้านนั่นขายกับข้าวจั่งซี้แหมพี่น้อง ร้านหมอ ร้านยาจั่งซี้ก็เปิดอยู่จ้ะ ก็คือทุกประเทศบ่ได้แตกต่างกันพี่น้อง บ่ได้แตกต่างกัน คนก็ตายหลายคือกัน ตายก็มีแต่ผู้เฒ่าจั่งซี้แหมพี่น้อง ผู้สูงอายุที่ว่าเพิ่นบ่มีอันภูมิคุ้มกันหลายจั่งซี้แหมจ้ะ นั่นล่ะ ปกติแล้วอยู่อันฮอลแลนด์มันก็เย็นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เฮาเป็นหวัด เฮาเป็นไอนี่คือว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วบัดนี้มามีอันนี้พี่น้อง มันก็สิลงปอดลงอิหยังไปเนาะ ซุมหมู่เจ้าว่าแม่นบ่ นั่นล่ะจ้ะ ก็ซ่อยได้ที่สุด ซ่อยได้หลายที่สุดก็คือว่าเฮาต้องป้องกันตัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันตัวเฮานั่นล่ะ พี่น้อง จากสถานการณ์แบบว่าแย่ๆ เฮาก็เนาะ เฮาก็อย่าไปมองแต่แนวมันแย่ๆ พี่น้อง มามองในสิ่งที่ดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะ ก็มีได้ของจากอัน สิว่าเพื่อนร่วมงานก็บ่แม่นเนาะ เพิ่นเป็นรุ่นแม่ข้อยเนาะพี่น้องเนาะ จากแม่ฮักซั้นเนาะ แม่ฮักเฮ็ดอันห่วงใย เฮ็ดหน้ากากมาให้พี่น้องเบิ่งดู ผ้าปิดปากพี่น้อง จะแม่นงามหายงามขาดเบิ่งดู เจ้าว่า ฉีดสเปรย์กันนงกันน้ำอย่างดี ประณีต ลาวหยิบเองเด้พี่น้อง ลาวหยิบเองแหมจ้ะ เฮ็ดประณีตคักอีหลีพี่น้อง เบิ่งดู อันนี้ของข้อย กำลังสิเฮ็ดให้ลูกกับผัวข้อยอีกพะนะ เฮ็ดมาให้หลานน้อยนำ อันนี้ให้ข้อย เพราะว่าข้อยได้ออกไปอันนอกบ้าน ไปซื้อแนวกินไปอิหยัง เฮ็ดให้ข้อยก่อน ลูกกับผัวข้อยอยู่เฮือน เดี๋ยวข้อยเอา เพราะว่าลาวเฮ็ดให้หลายคนเด้พี่น้อง เฮ็ดให้หลายคน เฮ็ดแจกหมู่แจกซื่อๆ ผ้าอย่างดีเด้พี่น้อง ดีดี ลาวเฮ็ดมาแจก มาดู เจ้าว่า มาดู พี่น้อง ใส่ดีแฮง งามพร้อม มาดู กันน้ำอย่างดีจ้ะ มาดู ดีคักแม่จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ยามวิกฤตจั่งซี้เนาะพี่น้อง มันก็มีแนวเฮ็ดให้เฮาซุ่มหัวใจขึ้นมา ซื่นหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าไปจ้องแต่มันจั่งซี้แหมจ้ะ ดูแลเจ้าของพี่น้อง บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าบ่ใส่ใจบ่แม่นว่าบ่ย้านดิ มันบ่แม่นจั่งซั้นแต่ว่าย้านหลายข่อยสิเป็นประสาทช่วงแรกๆข่อยเป็นประสาทนำซื้อแนวอยู่แนวกินพี่น้องเจ้าว่า แม่นบ่นำกักยากักหยังบัดนี้เริ่มสำบายใจมาแหน่แล้วล่ะเริ่มสิปรับตัวได้แล้วเนาะจ้ะ หั่นล่ะพี่น้อง ก็ไปเฮ็ดงานแล้ววันจันทร์นี่ก็เข้า8 โมงเช้าตามปกติวันจันทร์นี่ก็สิเริ่มเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะก็เฮ็ดวิดีโอสู่ซุมเจ้าเบิ่งวนไปยามมีเวลาเนาะพี่น้องก็สิบ่ถิ่มกันดอก นั่นล่ะก็อย่างที่ข่อยเคยบอกพี่น้องนั่นล่ะว่าวิดีโอข่อยก็สิบ่ได้ลงหลายบ่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องอิหยังพี่น้องมีอิหยังสารพัดข่อยก็สิลงสู่ซุมเจ้าเบิ่งเนาะจ้ะ เนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพข่อยบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพว่านะอาชีพยูทูบเบอร์อิหยังบ่ได้ว่าแม่นจั่งซั้นก็คือว่า ถือว่าเป็นเจ้าอัดวิดีโอเจ้าของไว้ถ้าเบิ่งถ้าว่าผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งมาติดตามกันเด้อจ้ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะอีหัวล้านก็บ่เจาะจงว่าเรื่องใดมีอิหยังก็สิเอามาลงมีกระโปรงกระเป๋า กระเป๋าก็บ่แม่นว่าสะสมพี่น้องซื้อเฉพาะที่ว่าอันที่สิใช้จ้ะ ซื้อที่ว่าอันที่สิใช้บ่แม่นนักสะสมกระเป๋าบ่แม่นนักสะสมแบรนด์เนมเนาะจ้ะพี่น้องก็คือว่าข่อยมักอันนี้ล่ะข่อยก็ซื้อข่อยซื้อมาข่อยก็ใช้พี่น้องข่อยบ่ได้สะสมบ่ได้ว่ามีจุดประสงค์สิเอามาอวดมาอ้างเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าเข้าใจความ ประสงค์ของลูกของหลานผิดเด้อพี่น้องเด้อเอามาสู่กันเบิ่งแม่จ้ะ นั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนี่ล่ะแมสก็มาอ้างอันนี้อีแม่ข่อยเฮ็ดมาให้แม่อังวราแม่ข่อยเฮ็ดมาให้งามมึงดูพุ่นน่ะ ใส่พี่น้อง ดีคักนี่ล่ะพุ่นล่ะเลือกลายผ้าแบบว่า กันน้ำดิพี่น้องมึงดูซักได้อิหยังได้จ้ะแล้วบัดนี้ กับพี่ฮักอีกคือกันนั่นล่ะอยู่โรงงาน เพิ่นก็อั่นรู้จักกับคน อันที่เพิ่นเฮ็ดเป็นผ้าอั่นคือผ้าอ้อมเด็กน้อยผ้าสารูติเพิ่นว่าสาลงสาลูติเพิ่นว่าเฮาก็ฉีดสเปรย์กันน้ำพี่น้องนั่นล่ะข่อยก็สั่งมาให้ลูกลูกชายข่อยอันนี้ของข่อย อันนี้ของผัวข่อย อันนี้ของลูกสาวข่อยเบิ่งดูตาฮักตาฮักเฮ็ดอย่างดีเดะพี่น้องก็มีแนวเฮาใส่อันฟิลตอกฟิลเตอร์ติ ใส่เพิ่มเข้าไปถ้าเฮาต้องการป้องกันอิหยังมันจั่งซี้ เข้าไปอีกพี่น้องงานละเอียด3อัน10 ยูโรเนาะเพิ่นเฮ็ดขายแบบว่าซ้ำว่าแจกกันอันนี้ก็ประณีตพี่น้องเฮ็ดดีดีจ้าเบิ่งดูพู้นน่ะพี่น้อง ดีจ้า นั่นล่ะ ก็สั่งมาเพื่อกันจั่งซี้แหมจ้ะเบิ่งดู ของผัวข่อย ลายเสือดาวน้อยของผัวข่อย นั่นล่ะสั่งมาไว้สั่งอีกสั่งเพิ่มอีกไว้ถ้ามาใส่เปลี่ยนกันอันนี้ของข่อยอันนี้ของข่อยข่อยใส่ได้ของข่อยมีสองอัน อันนี้ของข่อยข่อยใส่ให้ซุมเจ้าเบิ่งดูพี่น้อง เด้ ดีดี หายใจโล่ง เฮาก็ฉีดสเปรย์กันน้ำ บ่ซั้นเฮาก็ใส่เป็นอันแผ่นห้อยกรองอากาศ กรองอิหยังก็ว่าไป เฮาก็ใส่ไปก็ซักได้พี่น้อง เป็นคือผ้าอ้อมเด็กน้อยแหม ข้อยว่า เฮาก็ฉีดกันนงกันน้ำ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮาก็รักษาความสะอาด เฮาก็ซักก็หยังเอา รักษาความสะอาดเอาพี่น้อง อันนี้ของลูกชายข้อยจ้ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง ในช่วงแบบว่าวิกฤตแบบนี้ เฮาจะเห็นน้ำใจเด้พี่น้อง น้ำใจของกันและกันของหลายๆ คนนี่ อีหลี ข้อยว่า แล้วก็ร้านขายอาหารไทยกับผงกับข้าวแนวกินไทย ก็ส่งมาให้กัน ส่งให้กันคือเก่า ลางคนก็ว่า เขาได้เงินเนาะ เขาได้กำไร เขาก็อยากขายล่ะ ช่วงใดเขาก็ขาย เขาก็เอากำไรคือเก่าพี่น้อง คิดอย่าไปสับไปคิดจั่งซั้นเนาะจ้ะ เพิ่นอุตส่าห์ว่า อัน ผ่าโควิดไป ไปรษณีย์ไปส่งมาให้ ซุมเจ้าว่า คนที่คิดแบบนั้นข้อยก็เสียใจนำซุมเจ้าอยู่ ที่จิตใจหมู่เจ้านี่แบบว่า โควิดกินจิตใจเนาะพี่น้องเนาะ ซุมเจ้าว่าบ่ เขาได้เงินเขาก็ส่งแล้ว ได้เงินมันบ่คุ้มเด้พี่น้อง ถ้าเขาไปติดโควิดมา ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้บ่มีอิหยังสำคัญกว่าชีวิตเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ กะมาส่งข่าวพี่น้องจ้ะ ว่ามันเป็นแนวใด เด็กน้อยก็ปิดโรงเรียนพี่น้อง เด็กน้อยก็ปิดจนว่าฮอดวันที่ 1 พฤษภาจ้ะ ปิดยาวเลย เด็กน้อยก็ปิดยาว ก็เรียนทางอินเทอร์เน็ตเอา ก็เรียนทางอินเทอร์เน็ตเอาจ้ะ บ่ได้ไปโรงเรียน ข้อยก็สิไปเฮ็ดงานแล้ววันจันทร์นี้ อย่างเป็นทางการ ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ไปสุงสิงกับไผดอกพี่น้อง เขาก็เฮ็ดอย่างดีจ้ะ เฮ็ดแบบว่าป้องกันพนักงานของเขา ป้องกันโรงงานของเขา เพราะว่ารัฐบาลจะมีการตรวจสอบนะพี่น้อง คือให้ห่างกัน 1 เมตร 50 นะ เมตรครึ่งนั่นล่ะจ้ะ นั่นล่ะ ไปเฮ็ดงานเฮาก็ปิดผ้ากันปากไปเนาะจ้ะพี่น้อง ข้อยก็ขับรถไปฮอดจอดปุ๊บ เข้าไปเฮ็ดงานปุ๊บ กินข้าวมาบ้าน ทำความสะอาดมือเท้าทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเข้าหาลูกหาเต้าจ้ะพี่น้อง เฮ็ดได้ส่ำนั้นเนาะจ้ะ ปากท้องก็สำคัญ ถ้าเขาเปิดให้เฮ็ดงานเฮาก็ไป เขามีระบบป้องกันให้เฮา ก็ต้องเชื่อใจเขา เชื่อใจเจ้าของว่าเฮาจะป้องกันเจ้าของได้พี่น้อง แม่นบ่เจ้าว่า คือเขาก็คิดดีแล้วล่ะว่า เขาป้องกันได้ เฮาป้องกันได้ ซ่อยกัน แม่นบ่พี่น้อง ปากท้องต้องกินต้องใช้เนาะพี่น้องเนาะ กะนั่นล่ะ ก็อยู่บ้านหลายที่สุดนั่นล่ะ เท่าที่จะอยู่ได้ ถ้าค่อยไปแล้ว ถ้าบ่โอเคจั่งใดกะจั่งค่อยว่ากันใหม่ ไปเฮ็ดงานพี่น้อง บ่ได้สุงสิงกับผู้ใดดอก บ่มีไผสุงสิงกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ปกติก็บ่สุงสิงกับไผอยู่แล้ว นั่นล่ะ ก็เลยสบาย สบาย โควิดข้อยก็สบายจ้ะ เพราะข้อยไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็มาขอบคุณคุณแม่อังวราของเฮา มึงดู พุ้นล่ะ ดีให้ ทุกอย่างนี่พี่น้อง นางจะประณีต นางจะเป็นคนประณีตทุกสิ่งทุกอย่าง นางจะเนียบจ้ะ งาม หลายลายแฮงเด้ นางเฮ็ด เป็นผ้าแบบหนาพี่น้อง แต่ว่ามันหายใจโล่งไหมพี่น้อง หายใจแบบว่าบ่ได้หนาแบบว่าหายใจบ่ออก แต่ว่าอันนี้ก็สิแบบว่าโล่ง มันเป็นผ้าแบบว่าคนละแบบเนาะพี่น้องเนาะ นั่นละพี่น้อง มาส่งข่าวให้ฟังว่ายังอยู่ดีสำบายอยู่ เด็กน้อยก็เล่นอยู่ทางนอกพุ้น มาส่งข่าวให้พี่น้องฟังว่าทางฮอลแลนด์เป็นจั่งใด ก็เริ่มจะเข้าหน้าแลนเตอร์ แลนเตอร์นี่สิเป็นก่อนซัมเมอร์ไว้พี่น้อง จะแบบว่าอากาศดีจ้ะ อากาศแบบว่าบ่ฮ้อนบ่หนาวบ่อันนั้น มื้อนี้ก็ 10 กว่าองศา มื้ออื่นนี่สิดีคัก 21 องศาพี่น้อง นั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็สิมาส่งข่าวซุมเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ 600 กว่าคนที่ข้อยเฮ็ดมา 2 เดือนกว่านี่ติดตามกันพี่น้อง เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ ข้อยจะอัดของข้อยไปจั่งซี้ล่ะ บ่มีการตัดต่อดอกพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นบ่ดีคือซุมเขาเจ้าเฮ็ดก็สิลงไป มีหยังก็สิลงไปจ้ะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยัง ก็มีส่ำนี้ เอาผ้าปิดปากมาอ้างเนาะจ้ะ ผ้ารูปแมว เบิ่งดูนี่ อันนี้ก็รูปเสือของผัวข้อยเนาะจ้ะ อันนี้ก็รูปของอีหล่า เรียกเอา มีลายของอีหล่า ก็สั่งอีกแล้วล่ะ อันนี้ก็ของบักหล่า ก็เรียกคือมันนั่นล่ะ ของบักหล่าเนาะจ้ะ บ่ได้ออกไปไสดอก นั่นล่ะ ก็สั่งมาไว้ ผัวข้อยก็สั่งอีกเด้พี่น้อง เต็มอันลิ้นชักลาวอยู่ เขาบ่ได้ออกไปไสกันดอกเนาะจ้ะ นั่นล่ะพี่น้อง มาส่งข่าวให้พี่น้องเบิ่งว่าสถานการณ์ก็ยังคือเก่า ก็ยังปิดโรงเรียน ก็ยังปิดสถานอันหลายๆ หม่อง หลายๆ บ่อนจ้ะ ก็ป้องกันดูแลเจ้าของ เจลล้างหมอกล้างมือเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮ็ดดีที่สุดเท่าที่เราจะเฮ็ดได้นั่นแหละ ป้องกันตัวเรา ป้องกันเพื่อทุกคนรอบข้างเราเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง เว้าหลายก็สิยาว ข้อยเป็นคนมักเว้า เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนจ้ะ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็เลยมาชวนพี่น้องเว้าเรื่องผ้ากันปะปิดปาก นั่นล่ะ บ่รู้เจ้าว่างามเนาะ งามๆพี่น้องนั่นล่ะ จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ข้อยจะพามาเฮ็ดอีหยัง มาเฮ็ดแนวกินเด้อมื้อนี้เด้อ ก็อย่าลืมไปเบิ่งเด้อคลิปต่อไปน่ะ คลิปต่อไปนั่นล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้ว บ่ได้เล่นสงกรานต์ดอกซุมเจ้าอะ ซุมพูนพี่น้องเฮาอยู่เมืองไทยเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเบิ่งอีหัวล้านจ้า ติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ หั่นละ โควิดซา สิมากอดดอก สิมาชวนไปหาเล่นหาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ ไปจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย